ผู้เข้าร่วมสอบภาคสนามอีกหนึ่งท่านนะครับ คือน้องจิรโชติเดี๋ยวเรามาเจอกับเขาเลยดีกว่า สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับพี่ Nui
ก็วันนี้เป็นการสอบรอบที่ 3 แล้วสำหรับจิรโชติเรืองอนันต์ ให้พูดถึงความคาดหวังสำหรับวันนี้หน่อยครับ
โอ้ผมก็ไม่ได้คาดหวังครับ แค่ตีให้สนุกแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆครับ ดีไม่ดีช่างมันครับ แต่เต็มที่ทุกช็อตครับผม
ครับ ก็วางแผนมาเต็มที่เนาะสำหรับวันนี้
ครับ
พูดถึงว่าเราอยากติด1ใน 5 ซึ่งรอบนี้ Tournament Player มาเข้าร่วมสอบถึง 51 ท่าน เพราะฉะนั้นการนับเปอร์เซ็นต์ก็คือ 10%ที่จะได้ 5 คนนะครับผม นั่นไม่รวมถึงว่าถ้ากรณี 4 วันตี 12 ที ถ้ามีนักกอล์ฟไม่ครบ 5 คน เราจะเรียกเพิ่มอีกนะครับผม แต่ถ้านักกอล์ฟสกอร์บวก 12 ครบ 5 คน เราก็จะไม่นำเปอร์เซ็นต์มาใช้นะครับผม ก็วันนี้ก็หวังว่าน้องจิรโชติจะทำให้เต็มที่วันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วมาดูกันนะครับ จิรโชติเรืองอนันต์